อ่าสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าสถานี แจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับอ่าเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับอ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ นี่ครับ ความคืบหน้าการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ไปได้ ประมาณ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ตอนนี้เขาขึ้นเสาตอม่ออะไรแล้วครับเนี่ยขึ้นตัวสถานีครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพาน ลอยนะครับตรงนี้ อ่าตรงฝั่งตรงนู้นนะครับ จะเป็นอ่าสะพานข้าม คลอง ประปานะครับ ตอนนี้ผมผมอยู่ที่เขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ ส่วนฝั่งตรงนู้นนะครับก็จะเป็น อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ อ่าเป็นส่งอ่า รูป ที่ผมกำลังถ่ายนะครับก็ อ่าเขากำลังทำเจาะเสาเข็มอยู่ครับตอนนี้ อืม โอ้ผมก็ไม่เคยได้มารีวิว ที่ที่นี่มาก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ตั้งใจว่าจะมาดูความคืบหน้าแบบมาเก็บประสบการณ์นะครับ อืม เดี๋ยวช่วงนี้อาจว่าอ่าสภาพการจราจรก็อาจจะไม่ค่อยติดขัดครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้ติดโควิดนะครับ โอเคครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ